คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่เอกนะฮะเป็นการพบกันระหว่าง Oklahoma City Thunder เปิดบ้านเพคอมอารีนา แปดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟส์ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Oklahoma City Thunder เป็นโค้ชหนุ่มอย่างมาร์คเดโนครับวันนี้จะได้ดวลกับโค้ชจอมเก๋าของทิมเบอร์วูฟอย่างคริสฟินช์ครับ ก่อนวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของ โอ เค ซี พ่ายคาบ้านให้กับ แอล เอ Lakers ครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับแม้จะพยายามไล่แบบสุดๆก็แพ้ไปในเกมนั้น ผู้ทำสกอร์สูงสุดยังเป็นหมาเทพเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ สามสิบสี่ แต้ม ห้า รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์ เสริมด้วยจาเลนวิลเลียมส์ครับ ยี่สิบแปด แต้ม หก รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ และทางด้านเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมอย่างเชดโฮมเกรนครับ สิบเก้า แต้ม สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับสุดท้ายก็แพ้ทีมเก่าอย่าง แอล เอ Lakers ไปคาบ้านครับ ส่วนผลงานของหมาป่ามินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเก็บชัยมาสองเกมรวดเกมล่าสุดบุกไปเยือนทีมแกร่งอย่างซาคราเมนโตคิงครับแล้วก็ชนะไปได้ขาดลอย หนึ่งร้อยสิบต่อเก้าสิบแปด ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพของทีมอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดสามสิบสี่แต้มห้ารีบาวด์สิบแอสซิสต์ เสริมด้วยทางด้านรูดี้โกแบร์ยี่สิบเอ็ดแต้มสิบเจ็ดรีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับและจาเดนแม็กแดเนียลส์ช่วยกดไปอีกยี่สิบแต้มห้ารีบาวด์หนึ่งแอสซิสต์สุดท้ายมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟก็ยังเป็นทีมที่เฉียบขาดเหมือนเดิมในสายตะวันตกโรทวายส่งรายชื่อมาแล้วผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านพอยต์การ์ด โอ เค ซี Thunder เป็นเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับจะได้ดวลกับจอมเก๋าอย่างไมค์คอลลี่ครับเกมรุกก็คงต้องยกให้กับเชกิเจสครับแต่ความเก๋าไปที่ไมค์คอลลี่ ชูติ้งการ์ดมือยิงสามคะแนนของ โอ เค ซี ใช้เป็นโจสกิดดี้ครับวันนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพของทิมเบอร์วูฟอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับตำแหน่งนี้ก็ยังมองว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเหนือกว่าชัดเจน ตำแหน่ง small forward ครับจอมถึกอึดอย่างลูเจนส์ดอตจะได้ดวลกับจาเดนแม็กแดเนียลส์ครับโดดเด่นเรื่องของเกมรับครับอย่างไรก็ตามผมก็ยังมองว่าฝีมือและความเก๋าของจาเดนแม็กแดเนียลส์ยังดีกว่า Power forward เป็นจาเลนวิลเลียมส์ครับดาวรุ่งคนนี้โดดเด่นมากๆจะได้ดวลกับมหาเทพคาวแอนโทนีทาวครับสถานะขึ้นเป็น day to day ต้องดูว่าได้ลงสนามหรือไม่ครับ และเซนเตอร์คุมวงในเดือดอย่างแน่นอนครับเชตโฮมเกรนดาวรุ่งที่กำลังร้อนแรงจริงครับ วันนี้จะได้ดวลกับมหาเทพนะฮะวงในอย่างรูดี้โกแบร์ของทิมเบอร์วูฟครับ อย่างไรก็ตามก็ยังชอบรูดี้โกแบร์เล่นใต้แป้นมากกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ จาเลนวิลเลียมสถานะขึ้นเป็น day to day จากอาการป่วยครับ แต่ข่าววงในบอกว่าลงสนามได้ ส่วนคาร์ลแอนโทนีทาวครับอาการเจ็บเข่าก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ก็มีโอกาสที่จะลงสนามได้เช่นกันครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับ เจ้าบ้านโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ line-up นี้ประกอบไปด้วยเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ โจสกิดดี้ลูเจนส์ดอตจาเลนวิลเลียม และทางด้านเชตโฮมเกรน ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟทีมเยือนครับ ทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันตก line-up นี้ประกอบไปด้วยไมค์คอนลี่แอนโทนีเอ็ดเวิร์สจาเดนแม็กแดเนียลส์คาร์ลแอนโทนีทาวและรูดี้โกแบร์ครับ โอ เค ซี Thunder ชนะ สิบแปด แพ้ เก้า ครับ ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟฟอร์มสุดเฉียบครับฤดูกาลนี้ ชนะ ยี่สิบสอง เกมแพ้ไปแค่ หก เกมเท่านั้น จับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับ จะเป็นการดวลกันระหว่างเชกิเจสอเล็กซานเดอร์ครับ ฤดูกาลนี้ สามสิบจุดแปด แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ จะได้ดวลกับแม่ทัพของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟอย่างเจ้าแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับ ฤดูกาลนี้ฟอร์มยังอยู่ในระดับมาตรฐานดี ยี่สิบห้าจุดสอง แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเรียกได้ว่าเป็นบาสถูกคู่ถูกราคาอีกหนึ่งเกมครับประจำเช้าวันพุธครับ เป็นการเจอกันระหว่างทีมพลังหนุ่มนะฮะอย่างโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เจอกับทีมจอมเก่าอย่างมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับ ซึ่งมีความโดดเด่นเรื่องของการเล่นวงในนะฮะโดยเฉพาะคาร์ลแอนโทนีทาวและรูดี้โกแบร์ครับ แถมยังมีแม่ทัพอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับที่ได้ทั้งวงนอกและวงในครับ มองว่าวันนี้ครับถ้ามินเนโซตาทิมเบอร์วูฟแพ้คงแพ้ไม่เกิน สาม แต้มดีไม่ดีน่าจะบุกมาชนะได้ด้วยซ้ำ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ